ง่ายนะครับง่ายจริงๆท่านผู้ชมครับปลูกสับปะรดใส่กระถางนะครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้จะพาท่านผู้ชมนะครับปลูกสับปะรดใส่กระถางกันนะครับเห็นไหมครับเราก็ไปนำต้นกล้านะครับที่งอกจาก ต้นนะครับวันนี้เราจะปลูก จากต้นนะครับไม่ใช่ จากยอด ของ ลูกของสับปะรดไม่ใช่แบบนั้นครับเราจะไปนำจากแขนงเลยนะครับท่านผู้ชมเมื่อกี้เราไปนำจากแขนงนะครับ ก็เตรียมนะครับเตรียม กระถางนะครับกระถางใหญ่พอประมาณนะครับ ถ้าได้ 16 นิ้วนะครับ20 นิ้วนะครับ ยิ่งดีนะครับวันนี้เราปลูกใส่กระถางนะครับ กระถางใหญ่พอประมาณนะครับท่านผู้ชมนะครับเราได้แขนงแบบนี้มานะครับเขาจะมีรากเรียบร้อยนะครับท่านผู้ชมนะครับมีรากพอประมาณนะครับก็จิ้มลงไปนะครับเราปลูกหน้าแล้งนะครับท่านผู้ชมครับ แล้วก็ หน้าแล้งก็จะได้ผลผลิตอีกครั้งหน้าแล้งปีหน้านะครับ แต่วันนี้เราปลูกทิ้งไว้เลยนะครับ ปลูกแล้วก็วางไว้ข้างๆนะครับรั้วได้เลยนะครับดูแลง่ายท่านผู้ชม เห็นไหมครับเราก็ใช้น้ำนะครับ แล้วก็จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะครับผสมนะครับ ก็รดน้ำลงไปนะครับ การปลูกใส่กระถางนะครับถ้าใครอยากรับประทานเยอะๆก็ปลูกได้เยอะนะครับแต่วันนี้เราจะปลูก3กระถางท่านผู้ชมเห็นไหมครับ ผสมนะครับ ผสมจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงถ้าใครไม่มีก็น้ำธรรมดาก็ได้นะครับลดลงไปนะครับเขาก็จะงอกง่าย การปลูกแบบนี้นะครับ ปลอดสารพิษนะครับ ถ้าใครทำทิ้งไว้ก็จะได้รับประทาน สับปะรดที่มีรสหวานนะครับ เราก็ปลูกไว้แบบนี้นะครับ ไม่ต้องไว้ในที่ร่มก็ไม่เป็นไรนะครับเพราะว่าสับปะรดเขาจะทนทานมาก เราปลูก3ต้นนะครับ ถ้าเวลาผ่านไป 5-6 เดือนเขาก็จะได้แบบนี้ท่านผู้ชม เขางอกขึ้นมาพอเป็นโตเป็นหนุ่มเป็นสาวนะครับ เราก็หยอดถ่านนะครับถ้าใครมีถ่านนะครับ ถ่านแบบเป็นก้อนเป็นผงนะครับหยอดนะครับเพื่อรสชาติเขาจะดีขึ้นนะครับ ถ้าใครไม่มีก็แบบธรรมชาติเลยนะครับเวลาใส่ปุ๋ยนะครับเวลาผ่านไปประมาณ10 เดือนท่านผู้ชมเขาก็จะ เห็นไหมครับเห็นยอดไหมครับกลางยอด เขาจะมี ดอกขึ้นมาแล้วนะครับเขาออกลูกนะครับนะไม่ใช่ยอดธรรมดานะครับก็ออกลูกนะครับ เราก็ตัดแต่งนะครับท่านผู้ชมเราก็ตัดแต่งกิ่งก้านออกนะครับ เห็นไหมครับ การดูแลรักษาก็ง่ายนะครับ ใส่ปุ๋ยก็ใส่ธรรมดานะครับ เราก็มีปุ๋ยคอกไว้ก็ใส่ไปนะครับเพราะว่าเราปลูกไว้รับประทานที่บ้านเห็นไหมครับ11 เดือนก็ดู โตขึ้นมาแล้วท่านผู้ชมเห็นไหมครับ 11-12 เดือนนะครับ เวลาผ่านไปนะครับเห็นไหมครับ เวลาผ่านไปถึง1 ปีแล้วนะครับ12 เดือนนะครับประมาณ 12-13 เดือน เราปลูกแบบนี้ก็ได้รับประทาน สับปะรดปลอดสารพิษ ถ้าใครอยากได้ หลายๆต้นนะครับหลายๆกระถางก็ปลูกหลายๆต้นนะครับท่านผู้ชมครับวันนี้ท่านผู้ชม พาท่านผู้ชมมาชม วิธีปลูกแบบง่ายเลยนะครับ ของสับปะรดท่านผู้ชมท่านไหนอยากทำตามก็ทำได้เลยนะครับเพราะทำสูตรนี้นะครับทำง่าย ทำได้จริงเห็นผลจริงนะครับท่านผู้ชมครับวันนี้ต้องลาท่านผู้ชมช่วยเป็นกำลังใจด้วยนะครับ วันนี้สวัสดีครับ